สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ วันนี้ มีรีดหนึ่ง หนึ่งพอนะครับเมื่อวานรีดไปพอหนึ่ง เมื่อวานรีดพอหนึ่ง วันนี้จะมารีด ราจไวร์ นะครับ สำหรับพอนี่ รีดไปข้างก่อนกับวันที่ วันที่สิบนะครับ วันที่สิบ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับ สิบ สิบสองมื้อนะครับสิบสองวัน มื้อนี้ เป็นวันที่ยี่สิบสอง ขี้ออกแล้วครับ หาแนวมาเก็บก่อนครับพี่น้อง ตอนเช้าเราก็จะมาทำความสะอาดแล้วก็เก็บ เก็บขี้ใส่ถังนะครับ ทุกมื้อตอนแลงก็ค่อย จะเก็บ เอาไป ไว้ตรง ไอ้คอกพัก ไว้นะครับแต่ตอนเช้าเราสิเก็บไว้ซื่อๆหมูบ่หลายนะครับแต่ว่าเราก็จะ หมูบ่หลายก็ได้มื้อละถังครับบางมื้อก็บ่ บ่ถึงถัง เป็นถังถ้าใส่ถังสีไว้นะครับ เก็บไว้จั่งซี้ครับ ว่าถ้า ถ้าเราบ่เก็บเลยมันก็จะ เปื้อนตาม ตัวหมูแล้วก็มันก็ค่อย ล้างออกยากนะครับ ที่สำคัญคือแม่แม่ มีลูกนะครับมันก็สกปรกแรง สังเกตเบิ่ง แม่ที่เพิ่งคลอดลูกนะครับเขาจะมีอาการท้องผูก ถ่ายยากนะครับเพราะว่า บ่รู้ว่าจะเป็นสาเหตุหยังนะครับคือว่า ถ่าย มื้อสองมื้อนี่จะบ่เห็นถ่ายเขาเลยนะครับนี่คือคือแม่น ผมสังเกตเบิ่งจะถ่าย ถ่ายเป็นก้อนแข็งนะครับแล้วก็ อาการจะมีถ่ายยาก คือบ่ได้ถ่ายหลายวันนะครับแต่ว่าก็มีมีถ่ายถ่ายออกมาแหน่แต่ว่าก็บ่หลาย มื้อนี้เป็นวันที่ คลอดตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง คลอดได้สองวันนะครับ สำหรับลูกเขาผมก็ได้ทำการฉีดธาตุเหล็กไปแล้ว ฉีดไปแล้ว สมบูรณ์ดีนะครับลูกเขา ตอนตอนคลอด แรกคลอดได้เก้าตัวนะครับตัวตัวที่เก้านะออกมา เสียหายนะครับ นะครับอาการถ่ายยาก คือเป็นหยังคือให้อาหารน้อยนะครับ ช่วงแรก เขาจะท้องผูก เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับถ้าถ่ายออกมาแล้วก็ดีขึ้น วันสองวันตอนนี้ยังคุมอาหารให้แค่ กิโลเดียวอยู่นะครับ เขาจะพยายามถ่ายนะครับ ข้อนี้ก็จะลีลาแหน่นะครับ จะบ่คือพ่อแดงพ่อแดงก็จะ รวดเร็วแหน่จักหน่อย มามา ผ่านนะครับพี่น้อง อ้อ ไปแล้วครับ มามาลงมา ไป นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มักหมุนนะครับ ถ้าเขาจะบ่ เวลาเขาปล่อยเดือยเขาจะมักหมุนไปหมุนมา เพื่อเดือยเขาจะแทงออกมานะครับ เราก็บีบกระเปาะตรงนี้ ออก เพื่อจะ นี่ครับเราก็จับ จับให้อยู่ข้างเดียวนะครับ นี่ครับ วิธีจับเดือย จับให้นิ่งๆครับ เขาก็จะเริ่มปล่อยออกมาให้เรา ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ